สวัสดีค่ะ IT วันใหม่กับดิฉันซีฉัตรปวีณ์วันนี้รายงานตรงจากนิวยอร์กค่ะ ครั้งนี้จะมาร่วมงานกับ เอช ที ซี ดังนั้นเมืองไทยอ้าวพิธีกรไม่อยู่ทำไงดี ถ้าอย่างนั้นสิขอแปะมือกับน้องหมาน้องแมวให้มาเป็นคนรีวิวอุปกรณ์ไอทีแทนละกัน ดูซิว่าจะน่ารักขนาดไหน พูดจริงนะเนี่ย
เริ่มจากกล้อง GoPro ที่ฮิตมากในหมู่คนที่ชอบกิจกรรมโลดโผนแนว extreme เอาไว้เก็บภาพ action มุมกว้าง แบบเดียวกับที่ตาเห็น แต่ถ้าเราลองเอาไปติดไว้กับหัวของน้องหมาดูแล้วก็แน่นอนว่าเราก็จะได้มุมมองแบบหมาๆค่ะ ตามธรรมชาติของน้องหมา หมาเป็นสัตว์ที่มีความตื่นตัวสูง เจออะไรใหม่ๆ ก็จะพุ่งเข้าใส่ทันที ไม่เชื่อต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ เอากล้องติดไว้ที่หลังสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์แล้วปล่อยมันวิ่งไปตามใจชอบ จะได้ภาพแบบเนี้ยใครอยากลองบ้าง ง่ายๆเลยค่ะ แค่หาสายรัดกล้องมาติดกับน้องหมาเข้าไป จะทำเองแบบ ดี ไอ วาย หรือซื้ออุปกรณ์เสริมสายรัดที่ GoPro ทำออกมาขายก็ได้ ติดตั้งเสร็จก็พาน้องหมาออกไปทำกิจกรรมแบบลุยๆ เพื่อถ่ายคลิปแล้วคุณจะได้เข้าใจสัตว์เลี้ยงมากยิ่งขึ้นนะ ถ้าหากน้องหมายังไม่แปลกพอ เราลองเปลี่ยนมาดูน้องไก่บ้าง มารีวิวกล้อง Steadicam กันบ้างดีกว่าค่ะ เมื่อตากล้องชื่อว่าเดฟเกิดปิ๊งไอเดีย เมื่อได้ดูคลิปบนอินเทอร์เน็ต สังเกตเห็นว่าหัวไก่มันจะอยู่นิ่งๆ แม้ว่าตัวมันจะขยับแค่ไหนก็ตาม ดังนั้นเขาก็เอาไก่ของตัวเองชื่อลิซซี่มาทดลองทำเป็นขาตั้งระบบกันภาพสั่นไหว ใส่กล้องติดกับหมวกเข้าไปที่หัว พร้อมตั้งชื่อว่า Glass Cam จากนั้นก็นำลิซซี่ไปทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อทดสอบว่าลดการสั่นไหวได้จริงหรือเปล่า ไม่ว่าจะเอาไปนั่งหัวเรือสปีดโบ๊ทเอาไปถ่ายในคอนเสิร์ต พาไปขี่มอเตอร์ไบค์กระโดดร่ม ล่องแก่ง ภาพที่ออกมาก็อย่างนิ่งไม่สั่นไหว ท้ายคลิปก็เฉลยออกมาว่าเป็นคลิปไวรัลที่ทำออกมาโปรโมทสมาร์ทโฟนของ แอล จี เซ็นเซอร์ที่ใช้ก็เป็นตัวเดียวกัน กล้องมาพร้อมกับ โอ ไอ เอส หรือระบบกันภาพสั่นไหวนั่นเองค่ะ แต่คุณสมบัติจะเหมือนกับที่โฆษณาไว้หรือเปล่า อันนี้ต้องมาดูกันเองนะ ปิดท้ายวันนี้ด้วย นักเล่นเกมที่คุณเห็นแล้วจะต้องทึ่ง เพราะไม่ใช่แค่มนุษย์เราเท่านั้นที่ชอบเล่นเกมเหล่าสัตว์โลกผู้น่ารักก็เล่นเกมได้เก่งไม่แพ้คนเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกมยอดฮิต Fruit Ninja คางคกและกิ้งก่ากับการใช้ลิ้นจิ้มมดตัวน้อยในเกม Ant Crusher ลิงน้อยกับ Angry Birds นกแก้วละเลงฝีเท้ากับแอปดีดเปียโน แมวน้อยเปลี่ยนจากการจับหนูมาเอาดีเป็นดีเจ Scratch แผ่นและอีกเพียบ หาดูได้บน YouTube เท่านั้นค่ะ ถ้าใครสนใจให้สัตว์เลี้ยงเล่น iPad ตอนนี้มีแอปหลาย ๆ ตัวที่ออกมาเพื่อสัตว์เหล่านี้โดยเฉพาะเลยนะคะ ลองไปหาโหลดได้จาก App Store เลยค่ะ
ที่ซีกำลังยืนอยู่นี้นะคะ มีชื่อสวนสาธารณะว่า High Line ค่ะ แปลกดีนะคะ ยกพื้นขึ้นมายังกับสะพานลอยขนาดใหญ่ แล้วก็มีแบบเหมือนสองข้างทางต้นไม้น่ารักน่ารักเต็มเลย เอาเป็นว่าครั้งหน้า IT วันใหม่จะมาพร้อมกับไอเดียดีๆ สถานที่สวยๆ ให้คุณผู้ชมทุกคนดูจบแล้วนอนหลับฝันดีแล้วกันค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ